เป็นอะไรของเธอเนี่ย ลงมานอนกับพื้นแบบนั้นตกใจหมดเลย
จู่ๆก็เกิดหน้ามืดขึ้นมาเลยสะดุดล้ม ขอโทษที่ทำให้เป็นห่วงค่ะ
เป็นโรคโลหิตจางหรือเปล่าเนี่ยเอาไงจะไปหาหมอไหม
อืม ไม่เป็นไร นอนพักสักหน่อยเดี๋ยวก็คงหาย เริ่มเรียนซ้ำกันแล้วสินะ
ขาดเรียนไปแค่วันเดียวมันไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรหรอกนะ วันนี้นอนพักเถอะ
อืม แล้วงานพิเศษของคุณยูกิโตะล่ะ
วันนี้ลาหยุดเน่ะ
ได้ไปโรงเรียนกับคุณยูกิโตะ ได้เล่นกับคุณยูกิโตะ มีจักจั่นบินลงไปในอาหารเช้าของคุณยูกิโตะ ไปสถานีรถไฟกับคุณยูกิโตะ ไปศาลเจ้ากับคุณยูกิโตะ อย่าแอบอ่านไดอารี่ของคนอื่นสิคะ
นี่เธอไม่มีอย่างอื่นจะเขียนแล้วหรือไง
<laughs> ตั้งใจเขียนเต็มที่แล้วนะ
นี่นะบอกตรงๆว่าเธอไม่มีเซนส์ในการเขียนไดอารี่เอาซะเลย เพราะงั้นต่อไปนี้เปลี่ยนไปเขียนเรื่องที่เธออยากจะทำแทนดีกว่านะ
แต่แบบนั้นมันไม่ใช่ไดอารี่นี่
นั่นแหละไดอารี่ละ ฉันจะทำให้เรื่องทุกอย่างที่เธอเขียนกลายเป็นจริงเอง
อยากไปทะเลจังเลย ไปกับคุณยูกิโตะ ยังไม่เคยไปถึงชายหาดด้วยกันเลยนี่ ไปขุดทรายด้วยกัน แล้วก็เก็บเปลือกหอยสวยๆด้วยกัน
เธอเนี่ยนะไกลแค่ทะเลก็เห็นอยู่ทุกวัน
Girl โอ้ย
รู้แล้วนะ
เอ๊ะ
ฉันจะพาไปไปทะเล ด้วยกันนะ
อ่า อืม
消える飛行機雲、僕たちは見送った。眩しくて逃げた、悔しくて指を離す。届かない場所がまだ遠くにある。願いだけ秘めて見つめてる。子供たちは夏の線路歩く、両手には伸びた希望。消える飛行機雲追いかけて追いかけて、この丘を越えたあの日から変わらず、いつまでもまっすぐに僕たちはあるように、綿摘みのような強さを守れるよきっと。
เด็กคนนั้นเขาบอกว่าอยากเห็นทะเล แต่ว่าแม่ไม่สามารถพาเขาไปได้
ตอนความฝัน
วิซูซูไม่สบายงั้นเหรอ
ใช่ วันนี้ทั้งวันก็ยังไม่ดีขึ้นเลย ตอนนี้นอนพักอยู่ในห้อง โผล่หน้าไปให้เขาเห็นหน่อยสิ
อืมขืนเข้าไปทั้งที่กลิ่นเหล้าคลุ้งแบบนี้มันก็ยิ่งแย่ไปใหญ่เลยนะสิ แต่ว่าวันนี้จะซื้อซูชิมาด้วยนะ เรามากินกันสองคนเถอะนะจ๊ะ
อี อื้อหืออื้อ
เออทำร้ายจิตใจกันมากเกินไปแล้วนะเนี่ย
ทำไมถึงได้เอามิสุสุมาอยู่ที่นี่ด้วย
ฮะ
ทำไมถึงได้เอามิสุสุมาอยู่ที่นี่ด้วย
อะไรกันเด็กคนนั้นเล่าให้ฟังหมดแล้วเหรอเนี่ย ใครบอกแล้วว่าเอามาน่ะฮะถูกยัดเยียดให้มาต่างหากเราฉันก็บอกไปแล้วแท้ๆว่าไม่เอาอ่ะ
ที่ยายนั่นไม่กล้าเข้าหาเธอก็เพราะแบบนี้เองสินะสำนึกบ้างสิว่ายายนั่นมีเธอเป็นแม่เพียงคนเดียวเนอะ
เวลาที่เด็กคนนั้นเริ่มสนิทกับใครอาการก็จะกำเริบ ฉันก็เลยต้องคอยเว้นระยะห่างกับเธอเอาไว้ เพราะงั้นแหละเราถึงได้อยู่ด้วยกันได้ คำว่าแม่ลูกกันน่ะมันเป็นยังไงอะฉันไม่ใช่แม่แท้ๆของแกก็เลยไม่เข้าใจอะอืมอืมไม่อร่อยเลยเสียแรงที่ซื้อมา
เด็กผู้หญิงคนนั้นน่ะเขามักจะฝันจ้ะ เริ่มแรกจะฝันถึงท้องฟ้า ความฝันมันจะค่อยๆย้อนกลับไปเรื่อยๆแล้วความฝันนั่นน่ะก็จะเริ่มกัดกินเด็กคนนั้น ทำให้เธอรู้สึกถึงความเจ็บปวดที่ไม่มีอยู่จริง แล้วในที่สุดเด็กคนนั้นก็จะลืมทุกอย่างไปจนหมด แม้แต่เรื่องของคนที่สำคัญที่สุดเธอก็จะลืมไปจนหมด และเช้าที่ความฝันครั้งสุดท้ายจบลง เด็กผู้หญิงคนนั้นก็จะสิ้นใจ เด็กคนนั้นต้องอยู่ตัวคนเดียวมาตลอด เพราะถ้าหากใจสองดวงได้ใกล้ชิดกันก็จะต้องเจ็บปวดทั้งคู่และไม่มีทางรอดทั้งคู่ เด็กคนนั้นน่าจึงมักจะพูดว่าอย่ามาอยู่ใกล้ตัวฉันเลย เขาเป็นคนอ่อนโยนแล้วก็เข้มแข็งมากเลยล่ะเพราะงั้นแม่ถึงมีชีวิตอยู่มาได้ แต่ว่าเด็กคนนั้นก็ บนท้องฟ้าแห่งนี้มีเด็กผู้หญิงมีปีกอยู่คนหนึ่งเธอต้องอยู่อย่างโดดเดี่ยวเสมอมาและจบชีวิตลงก่อนจะได้เป็นผู้ใหญ่ เฝ้าวนเวียนอยู่ในฝันอันแสนเศร้าไม่รู้จบ
จะไปเที่ยวงั้นเหรอ
ใช่ ออกลุยเดี่ยวเที่ยวบ่อน้ำพุร้อนตามลำพังไงล่ะ
นี่เธอคิดอะไรของเธออยู่กันเนี่ย แล้วยายนั่นมิซูซูล่ะทำยังไง
ก็ฝากนายดูแลไง ถ้าไม่อยู่ใกล้ชิดกันมากเกินไปอาการคงจะไม่กำเริบหรอกนะ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนสิ ตอนนี้มิซูซูน่ะกำลังฝันอยู่ ที่เธอต้องกลายเป็นแบบนี้ก็เพราะความฝันนั่นแหละ
หา
ฉันเพิ่งจะนึกเรื่องที่แม่เคยเล่าให้ฉันฟังขึ้นมาได้ แม่ของฉันเองก็เคยเจอกับเด็กผู้หญิงที่ป่วยแบบนี้มาก่อนอีกไม่นานมิซูซุจะลืมทุกอย่างทั้งเรื่องของฉันและเรื่องของเธอ และเช้าวันใดที่ความฝันครั้งสุดท้ายจบลงมิซูซุอาจจะต้องตายก็ได้
นี่นาย จะล้อเล่นก็ล้อเล่นให้มันมีขอบเขตหน่อยได้ไหมฮะ
ฉันไม่ได้ล้อเล่นนะมิซูซุนะ
หลีกไป
อะ นี่ อืม จะเข้าไปนะ อะไรกันตื่นแล้วเหรอเนี่ย
อืม เพิ่งตื่นเมื่อกี้เอง พอดีได้ยินเสียงคุณแม่พูดน่ะ
อ๋อ เห็นบอกว่าจะไม่อยู่บ้านสักพักเนอะ
งั้นเหรอคะ ฉันน่ะรักคุณแม่ที่สุดเลย
อืม ไปทะเลกันเถอะ
อะ
ค่อยๆเดินไปนะอย่าฝืนนักล่ะ
อืม อาอีกา อ่ะ อ้อ
มิซูซุ นี่ไหวหรือเปล่า
เออ ยังไหวค่ะ <laughs> วิ ปกติก็เดินผ่านทางนี้ทุกวันแท้ๆ ไม่เคยรู้เลยว่าทะเลมันอยู่ไกลขนาดนี้
เป็นอะไรเน่ะ
ขอโทษค่ะ ฉันเอาอีกแล้ว
อาการกำเริบอีกแล้วเหรอ
ขอโทษนะคะ เดี๋ยวคงจะหายไปเอง เอาไว้พรุ่งนี้ค่อยไปทะเลนะ
รู้สึกดีขึ้นหรือยัง
นี่
หืม
เมื่อคืนฉันฝันอีกแล้วล่ะ คราวนี้เป็นฝันที่สนุกมากเลย ทั้งที่เป็นกลางคืนแต่ฟ้ากลับสว่างจ้า คงต้องมีงานเทศกาลแน่ๆ แล้วฉันก็ยืนมองดูอยู่ห่าง
งั้นเหรอ
ๆ นี่คุณยูคิโตะ
ว่าไง
คนที่คุณยูคิโตะกำลังตามหาคงจะเกี่ยวข้องกับความฝันของฉันสินะ
ไม่รู้สิ คงไม่เกี่ยวกันหรอกมั้ง
ช่วยฟังคำตอบที่ฉันพบ หลังจากที่คิดอะไรหลายๆอย่างหน่อยได้ไหม ความฝันของฉันน่ะ มันคือตัวฉันอีกคนหนึ่ง และตอนนี้เด็กคนนั้นก็กำลังทุกข์ทรมาน เพราะงั้น ฉันจึงพยายามฝันต่อไป ถ้าฝันต่อไปเรื่อยๆ อาจจะรู้อะไรขึ้นมาบ้างก็ได้ และถ้าหากรู้ ฉันก็อาจจะพอช่วยอะไรเด็กคนนั้นได้บ้าง คุณยูกิโตะที่ฉันเริ่มฝันเห็นอะไรแบบนั้น มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญสินะคะ ฉันคิดว่าฤดูร้อนปีนี้ต้องมีอะไรพิเศษแน่ เพราะงั้นฉันถึงพยายามที่จะหาเพื่อน จนได้มาพบกับคุณยูกิโตะแล้วก็เริ่มฝันแบบนั้น ทุกอย่างมันคงจะเกี่ยวข้องกันสินะคะ เพราะงั้นฉันก็เลยอยากพยายาม อยากให้มันเป็นฤดูร้อนที่มีความสุขที่สุด และเป็นฤดูร้อนที่ได้รู้จักกับคุณยูกิโตะ เอ๊ะ เอ๊ะ
อ๋อ นี่
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ รู้สึกดีขึ้นเยอะแล้วล่ะ อ้า
เออมิสุสุ
เอ๊ะ เอ๊ะ ทำไมเป็นแบบนี้ล่ะ ขาไม่ยอมขยับเลย
ฮะ ฉันว่าเรียกฮิจิริมาช่วยดูดีกว่ามั้ง ไม่ก็ไปโรงพยาบาลใหญ่
อืม คุณหมอไม่มีทางรักษาได้หรอกค่ะ ที่จริงคุณยูกิโตะก็รู้อยู่แล้วใช่ไหมะ ว่าความฝันของฉันเป็นสาเหตุทำให้ฉันกลายเป็นแบบนี้
ๆเรื่องนั้น
เมื่อคืนนี้ฉันก็ฝันอีกแล้วล่ะ ฝันว่าออกเดินทาง
เดินทางเหรอ
มันเป็นการเดินทางในป่า หลายต่อหลายวัน เพื่อตามหาอะไรบางอย่างให้พบ ถึงแม้จะลำบากฉันก็ไม่ยอมแพ้ เพราะฉันยังมีคนสำคัญคอยอยู่เคียงข้าง
คนสำคัญเหรอ
ฉันรู้แล้วล่ะ ทุกครั้งที่ฉันฝัน ร่างกายฉันจะอ่อนแอลงเรื่อยๆ แล้วสุดท้ายก็คงจะเป็นเหมือนเด็กผู้หญิงที่อยู่บนฟ้า
บ้าเหรอไปไม่ได้ไงเล่า
<laughs> โดนโมโหซะแล้ว
ไม่ต้องสนใจเรื่องตัวเธออีกคนหรืออะไรพวกนั้นหรอก รีบรักษาตัวให้หายเถอะนะ
อืม มิซูซูจังเก่งอยู่แล้ว
เออเออ เออเออเออ เออ เออ
คุณยูกิโตะ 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 เป็นอะไรไปคะ
ไม่ได้เป็นซะหน่อย
ถ้าไม่ได้เป็นอะไร คุณคงไม่ทำหน้าแบบนั้นหรอก
หน้าฉันมันเป็นอย่างนี้มาตั้งนานแล้วมิสุสุกลับไปที่เตียงซะ
ฉันทิ้งคุณยูกิโตะไว้ไม่ได้หรอก
ก็บอกว่าไม่เป็นไรไงอย่าทำให้ฉันลำบากใจได้ไหม
อืม
รอยนี่มันอะไรกันนะ
เจ็บ
มิสุสุทำใจดีๆไว้นะ เออ มิสุสุ
ฉันไม่เป็นไรหรอกค่ะเดี๋ยวก็หายแล้วอย่าไปไหนนะ
แต่ถ้าฉันอยู่ใกล้ๆเธอ
ไม่เป็นไรค่ะอยู่ที่นี่แหละ ทำไมทุกคนถึงต้องทิ้งฉันไว้อยู่คนเดียว
อาการเป็นไงบ้าง
ตอนนี้ไม่เป็นไรแล้วคุณยูกิโตะล่ะ
ฉันไม่ได้เป็นอะไรสักหน่อยนี่ เอาไงล่ะเรียกฮิจิริมาดีกว่าไหมหรือจะให้เรียกคาโนะไม่อย่างนี้ก็ตอนนี้ไม่อยู่นี่นะถ้างั้นเรียกเพื่อนในห้อง
อืมอย่าเลยไม่อยากรบกวนพวกเขาน่ะ
อย่าโกหกเลยนะ ถ้าอยากมีเพื่อนไม่ใช่เหรอไม่อยากอยู่คนเดียวไม่ใช่เหรอ
แค่คุณยูกิโตะก็พอแล้วถ้าคุณยูกิโตะอยู่ด้วยฉันก็ไม่ต้องการอะไรแล้วรบกวนหรือเปล่า
เออยีบ้า
<laughs> อยากไปทะเลจังไปกับคุณยูกิโตะไปเล่นด้วยกันบนชายหาดวิ่งไล่จับกันหรือไม่ก็สาดน้ำกันแล้วก็บอกลากันเจอกันพรุ่งนี้นะ แต่ตอนนี้คงต้องทนไว้ก่อนเพราะถ้าอดทนได้ตอนไปทะเลจริงๆจะได้ดีใจมากกว่านี้ มิสุสุจังสู้ตาย <laughs>
มิสุสุ
อะไรคะ
ฉันว่าฉันคงต้องไปแล้วล่ะ
เอ๊ะ
ถ้าฉันอยู่กับเธอนานมากไปกว่านี้เราจะแย่ด้วยกันทั้งคู่ ดังนั้นฉันเลยตั้งใจว่าจะไปให้พ้นจากเธอ ฉันจะไปจากเมืองนี้ไปยังสถานที่ที่ไม่ต้องพบเจอกับเธออีก
ไปคนเดียวเหรอ
ใช่ เพราะเราสองคนใกล้ชิดกันมากเกินไปแล้วล่ะ
งั้นก็ช่วยไม่ได้เนอะ ช่วยไม่ได้จริงๆเล่นอยู่คนเดียวแบบนี้ก็คงจะเป็นการดีกว่าจริงๆสินะ
คงงั้นมั้ง
ฉันสนุกมากเลยล่ะปิดเทอมฤดูร้อนคราวนี้ที่ได้อยู่ร่วมกับคุณยูกิโตะ
ฉันก็เหมือนกัน
จริงเหรอคะ
อืม รถหมดเที่ยววิ่งแล้วเหรอเนี่ย
คุณยูกิโตะคะ
ฮะ เออ
คือว่าความฝันเมื่อเช้าฉันฝันว่าตัวเองถูกขังอยู่ตัวคนเดียวเหงามากเลย แล้วก็ได้แต่เฝ้ารอให้ใครสักคนช่วยมาพาฉันออกไปคือฉันฉันเองก็อยากไปด้วยไปกับคุณยูคิโตะให้ฉันไปด้วยคนได้ไหมคะ
ฉันน่ะไม่ได้อยากไปจากบ้านหลังนี้หรอกนะ แต่ว่าฉันอยู่กับเธอไม่ได้ต่างหาก ถ้าฉันไม่ได้อยู่ที่นี่แล้ว อาการของเธอต้องหายดีแน่เพราะงั้นจะถึงไม่สามารถอยู่กับเธอได้ยังไงเล่า
นั่นสิ จริงด้วยสินะ ขอโทษนะคะที่ฉันพูดอะไรบ้าๆอีกแล้ว
ไม่หรอก
งั้นก็ bye bye โชคดีนะ
เธอเองก็พยายามเข้าล่ะ ถึงอยู่ตัวคนเดียวก็ต้องสู้นะ
อืม ถึงตัวคนเดียวก็จะสู้ ฉันเป็นคนเก่งนี่นา
ดีมาก ไปนะ
<laughs> อะ
มิสุสุ
โอ้โห ดีจังเลยอะเนอะเก่งจังเลยอะสุดยอดเลย อ้าวโอ้โห ตกแล้วตกแล้ว สนุกดี
ตอนนี้นะยูกิโตะกำลังคิดอะไรอยู่เหรอจ๊ะอยากเห็นคนดูยิ้มอย่างมีความสุขหรือเปล่า ทำไมตุ๊กตาจะไม่ขยับนะ อย่าคิดเพียงแค่อยากให้มันขยับต้องสัมผัสถึงแรงปรารถนาด้วยแล้วตุ๊กตาถึงจะขยับจ้ะ
อ๋อ
เก่งมากเลยจ้ะลูก เด็กคนนั้นเขาบอกว่าอยากเห็นทะเล แต่ว่าแม่ไม่สามารถพาเขาไปได้ ยูคิโตะคราวนี้แม่อยากให้ลูกเป็นคนไปช่วยเขา ภายในตุ๊กตาตัวนี้นะ เต็มไปด้วยความปรารถนาที่ไม่อาจสมหวัง ทั้งคุณแม่ของแม่เองและคุณแม่ของคุณแม่ ต่างก็ผนึกพลังไว้ในตุ๊กตาตัวนี้ก่อนที่พวกท่านจะจากไป เพื่อที่วันหนึ่งจะมีใครสักคนมาปลดปล่อยความปรารถนา แม่เองก็จะขอเป็นส่วนหนึ่งของความปรารถนานั้น ส่วนลูกจะใช้สิ่งนี้ยังไงก็แล้วแต่ลูก แม้ลูกจะลืมเรื่องของเด็กผู้หญิงที่อยู่บนฟ้าไปก็ไม่เป็นไร แต่ว่านะยูคิโตะ ลูกคงจะได้พบกับเด็กผู้หญิงคนนั้นที่เมืองไหนสักแห่งหนึ่ง และถ้าลูกอยากจะช่วยเด็กคนนั้นให้ได้แล้วก็ จงสื่อใจเข้าไปในตุ๊กตานะ เพราะว่าแม่จะอยู่ด้วยกันกับลูกเสมอ
สื่อใจเข้าไปในตุ๊กตาเหรอ
พี่ชายคนนี้ดูท่าทางแปลกๆนะ
เออ เออ
สงสัยคงจะไม่สบายเพราะอากาศร้อนละมั้ง เฮ้ย
ฮึบ
หนีแล้วหนีแล้วจับได้ปล่อยนะปล่อยอะปล่อยผมได้ปล่อยอะ
ขอร้องละช่วยฉันทีเถอะ
เอ๊ะ
ดูนี่นะแล้วช่วยบอกทีว่าต้องทำยังไงให้คนที่มาดูเขารู้สึกสนุกไปกับมันได้อะ
โอ้ยยอดเลย
มหัศจรรย์จัง แต่ว่าไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่เลยเนาะ
อืม
เออ
ลองให้มันทำอย่างอื่นนอกจากเดินไปเดินมาเฉยๆมั่งสิ
ฮะ
เช่นทำท่าเหมือนกำลังพูดน่ะ
ไม่ก็ลองเต้นระบำดู
เต้นเหรอ
ใส่ลีลาให้มากกว่านี้หน่อย
เอ้ย
อ๋อ
อืม
ดูสิน่ารักดีอะ
สุดยอดเลยยอดจริงๆเลย
ยอดยอดเมื่อกี้หนุกมากเลยล่ะครับ
ทั้งสนุกแล้วก็น่ารักดีค่ะ
งั้นเหรอขอบใจนะที่อยู่ช่วยจนถึงป่านนี้
งั้นก็พยายามเข้านะฮะพี่ชาย
ไปก่อนนะ
ไปเลยไปเลย
สนุกแล้ว
มิสุสุฉันกลับมาแล้วล่ะ ฉันจะไม่ไปไหนอีกแล้วจะอยู่ด้วยกันกับเธอและทำให้เธอยิ้มตลอดไป
คุณยูคิโตะ
ฉันพบการแสดงท่าใหม่ๆแล้วรับรองว่าต้องสนุกแน่เพราะงั้นตั้งใจดูให้ดีนะ มิสุสุ มิสุสุ ดูหน่อยเถอะนะดูแล้วยิ้มทีเถอะ อ๋อ ทำไมฉันถึงไม่เคยรู้สึกตัวเลยนะ ว่าการที่อยู่ใกล้ๆเธอ และได้เห็นเธอยิ้มแย้มแบบนี้ มันทำให้ฉันมีความสุขมาก ฉันมีความสุขมากที่ได้อยู่กับเธอ ฉันจะไม่ไปไหนอีกแล้ว ช่วยยิ้มอยู่เคียงข้างฉันทีเถอะ นะ มิสุสุ
ยูคิโตะ คราวนี้ลูกต้องนึกให้ออกนะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่ลูกต้องการ
ฉันอยาก อยากจะอยู่เคียงข้างมิสุสุ ถ้าเป็นไปได้ก็อยากกลับไปแค่ตัวใหม่อีกครั้งตั้งแต่ต้น แต่คราวนี้แหละฉันจะ อยู่กับ มิสุสุตลอดไป
ทำไมกันนะ ทีแรกคิดว่าจะลุกไม่ไหวแล้วแท้ๆคุณยูกิโตะ ไปไหนแล้วล่ะคะ คุณกลับมาหาฉันแล้วไม่ใช่เหรอ ดูสิตอนนี้ตัวฉันไม่เป็นไรแล้วล่ะ ฉันยังพอสู้ต่อไปไหวนะนะคะคุณยูกิโตะ
ฮะอ๋อ โอ้โหเจ็บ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 อืม
นี่เจ้าทำไมถึงได้มาอยู่ที่นี่ได้ล่ะฮะ
ถ้ามีเวลาพูดมากขนาดนั้นน่ะก็รีบลุกไปทีเถอะ
เรารู้สึกไม่คุ้นหน้าเจ้าเลยนะ
ข้าคือริวยะเพิ่งรับตำแหน่งเป็นองครักษ์ลำดับที่แปดแล้วเจ้าล่ะ ร่วงลงมาจากที่ใดกันเนี่ย
นี่เจ้าไม่รู้จักนามของเราหรอกเหรอ
ไม่รู้หรอกเขาไม่เคยได้พบกันนี่
งั้นเหรอ ไม่ใช่เรื่องที่คนนอกจะล่วงรู้ได้สินะ เราคือคณะ
ช่างบังเอิญจริงๆเลยผู้ที่ข้าต้องการถวายอารักขาก็มีนามว่าคันนะ
โอ้เป็นเรื่องที่บังเอิญจริงๆ
แหมนั่นน่ะสิ
อืมเจ้าคนสติไม่เต็ม
白く途切れた夢の切れ端を捕まえて少年は走る。手を離したらどこまでも遠く風の音に消えてゆく。いつか見えた優しさはもうない。一人踏み出す足だけ見てる。朝には消えたあの歌声をいつまでも聞いてた。僕らが残したあの足跡をいつまでも追ってた。
ชาวปักษาก็คือข้ารับใช้ของพระเจ้าสินะ สามารถใช้อำนาจดลบันดาลให้เกิดความแร้นแค้นหรือโรคร้ายได้และยังสามารถพูดคุยกับเหล่าทวยเทพได้โดยตรงด้วย
ความหมายของครอบครัวก็คือผู้พักพิงกายอยู่ร่วมกันเจ้าค่ะ
อยากพบเหลือเกิน เราไม่เคยรู้เลยว่าความโดดเดี่ยวมันจะทรมานเช่นนี้